โอ้ย ตอนนี้กูอยู่ที่ไหนเนี่ย เออไอ้มันใครกันน่ะ เฮ้ยมันใครอะ โอ้ยมึงจะมาทำอะไรกับกูเนี่ยทำไม เฮ้ยมึงทำอะไรกับกู เฮ้ยมึงทำอะไรกับกู เฮ้ย ย้อนไปที่ด้านอดีตบ้าง ในด้านปัจจุบันบ้าง สวัสดีครับผมชื่อจ๊อดและวันนี้ ผมกำลังจะบอกว่าก็นั่นแหละนะที่ ผมโดนอีนั่นบ้านั่นไออีบ้านั่นจัดการแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า <coughs> ทำไมผม ไปถึงตรงนั้น นะคืออยู่ดีๆผมก็อยู่ตรงนั้นผมรู้แล้ว งั้นก็มาดูวีรกรรมของผมตอนที่นอนโง่ๆอยู่นั่นแหละ โยนไปที่อดีตก่อนเกิดเหตุ โอ้ยกูเล่นเอ้ยยังมีความสุขเลยโอ้ยโคตรมีความสุขเลย เฮ้ยเปิดประตูหน่อย กูไม่เปิดกูไม่เปิดลงไงก็กูไม่เปิดกูไม่เปิด ทำไมกระมึงไม่เปิด กูขี้เกียจแล้วก็ทำฉากหลัง ไม่ค่อยดีด้วย เอาละไม่เป็นไร แกงั้นฉันจะใช้พลังอันทรงพลังของฉัน ไม่แน่เอ้ยเหมือนรู้สึกเจ็บแขนหน่อย โอ้ยิดโอ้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  what the นี่มึงทำอะไรกับ แขนกู ไอ้แขนกูพังไปหมดแล้ว ฮ่าฮ่าก็สมกับที่แกเป็นแล้วตอนนี้แต่ถ้าแกไม่ออกมาฉันจะลักพาตัวแกไปที่ ตึกมืดๆแล้วแกคราวนี้แกจะทรมานหนัก หนักหนักแบบหนักสัตว์เลยหนักยิ่งกว่าหนักอีก <coughs> เพราะฉะนั้นถ้าแกไม่เปิดประตูฉันก็แกก็จะต้องโดน ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้ว ว่าถ้ากูเปิดให้มันก็จะช่องก็จะไม่ยาว นะ แต่ถ้ากูไม่เปิดให้ช่องจะยาวเพราะฉะนั้นเอาเลย เพราะฉะนั้นคุณก็รู้อยู่แล้วว่าผม กูไม่เปิดหรอกไอ้ยิดแม่มันก็เปิดมันก็เข้ามาเองใส่ อ้าวงี้เหรอเอาอย่างนี้เหรอแล้วมือมึงไม่มี มือของมึงมีไว้ประดับ แขนหรือไงวะ ก็เปิดมาเท่านี้ก็ยังไม่รู้อีกว่าไม่ได้เอาไว้ประดับนะเว้ยมันเอาไว้ใช้งานคิดสิวะ นี่มันเอาวะจัดไปเลยเพื่อน โอเค จะใส่มีด ตาย
Bitkub แอปอันดับหนึ่งของไทย
โอ้ my god ฉันไม่ชอบเลยเฮ้ยฉันต้องไม่มีตังค์แน่ๆเลยปิดเน็ตแม่งแล้ว <coughs> เอาละ ถ้าแกไม่มาฉันจะถือมีด และฉันก็จะแทงแก เอ้ยนี่ออกกับเพื่อน เฮ้ยมันกำลังจะพังแล้วเพื่อน มึงตายเพื่อนรัก โอ้ชิบหายแล้วกูต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ล็อกตัวเป้ง อะไรฉันล็อกตัวแกไปแล้วอะไรหมายความว่าอะไรเฮ้ยกูยกไม่ขึ้นเลย เฮ้ยล็อกขึ้นอยู่ ไอ้กูจะออกไป เย้ เฮ้ย เวลาตอนนี้แกเตรียมตัวได้นี่คือมีดสุดท้ายไม่ใช่มีดแห่งความตายแต่นี่คือมีดสลบมันคือมีดของเล่นที่วางยาสลบไว้ ซึ่งเป็นมีดหาอะไรก็ไม่รู้โคตรไฮเทคแทงแล้วคือสลบไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า แกตาย What the fuck มึงอย่านะ อย่านะแทงเข้าไปกลางไข่ ยังไม่สลบอีกเดี๋ยวก็จะรอยา รอให้เกสลบเลยล่ะ เอาโทรศัพท์มึงมันไม่ คราวนี้แหละ ช่วยกูด้วย นี่แน่ ที่มึงว่ากูไว้ โอ้ยแขนกูหัก ก็เหมือนที่มึงทำกูไงล่ะมึงทำกูแขนกูหัก หักไปข้างนึงฉันมันก็ต้องชดใช้ ชดใช้เหรอ ชดใช้เหรอ กับไอ้แกที่ไม่เปิดประตูอะนะ ทำไม แกไม่เปิดประตู ก็มึงอยู่ใกล้ประตูก่อนน่ะแต่มึงเป็นเจ้าของตึกนี่วะ กูไม่ใช่เจ้าของไอ้คนนั้นอะไรเป็นพนักงานโง่ๆที่เป็นเจ้าของกูไม่เชื่อมึงคือเจ้าของของห้องนี้ไงล่ะไม่ใช่เจ้าของตึกโว้ย โง่ ทำไมแกไม่สลบ ทำไมแกไม่สลบ เยี่ย สมมติที่แกต้องร้องอดโอย เอาละนี่คือครั้งสุดท้ายที่แกจะได้เจอหน้าฉัน ครั้งสุดท้ายแบบครั้งสุดท้ายจริงๆโอ้ยเอาไอ้เหล็กบ้านี่ออกไปสิวะ แล้วก็เอามีดกูมาเนี่ย โอ้ my what the fuck สงสัยต้องจัดใหญ่ชุดใหญ่ เอาดิวะ ยกมีดขึ้น ฉลาด 2% หยิบมันขึ้นมา เอาล่ะถ้าแกยังไม่สลบนะก็กูไม่มีวันสลบบึกหรอกไอ้โง่เอ้ยจังไรยึดแม่เอ้ยกากกากกากมีเท่านี้จะไปทำอะไรกับคนที่นอนยากขนาดกู งั้นมึงก็นี่คือยาเม็ดสุดท้ายแล้วนะเอ้ยยาเม็ดที่5แล้วนะเอาล่ะ เหลือแค่ยา5เม็ดเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะแทงแก เฮ้ยนี่มัน หน้ากูเลยเหรอ ใช่ไงล่ะรู้ว่าจะแทงกลาง หน้ามึงเลยล่ะจะเอาหน้ามึงขี ดูว่ามึงจะตายจริงๆ ไม่นะมึงเป็นไม่ที่จด จอฉันเอามาให้ล่ะแทงหัวใจไปต้องรับตาต้องรับตา จะหยุดแทงจะไม่มีเวลาตบตา จะไม่มีวันหลับตางั้นก็ต้องทรมานแบบนี้ไป แกอยากมองเห็นไหม ไม่ไงมองเห็นแทงเข้าไปที่ใจ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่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 ไอ้ข้าวโพด ไอ้นี่เอ้ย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  เอ้ยเพื่อนฉันฆ่ามันเสร็จแล้วอ่ะ เออไปไปไป หลังจากนั้นผมก็ถูกรักษาตัวจากไอ้สองบ้าเฮียนั่นไม่รู้ว่ามันจะรักษา สาวกูทำไมเพราะว่ากูตายเนี่ยดีแล้วมันดีแล้ว <coughs> กูดีแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ยไอตรงนี้ก่อนนะ <coughs> ไอเป็นเลือดเลยโอ้ยเลือดติดปากโอ้ย โอ้ยขอโทษด้วยผมเพิ่งรักษาตัวมาแล้วก็ถูกมาตรงเนี้ยแหละ เพิ่งฝึกซ้อมมาแล้วก็มารักษาตัวในบ้านแหละเอาล่ะก่อนที่ผมจะเล่าตอนนี้ พอถึงก่อนเกิดเหตุเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะ ขอย้อนไปแบบย้อนจริงๆเลย เออคุณมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ยมึงกูอยู่ที่ไหนเอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไร โอ้ย โอ้ย นี่แกไม่ยอมเปิดประตูให้ฉันงั้นเหรอ ฉันจะปล่อยตัวแกถ้าแกบอกว่าแฟนแกกับไอ้โจรแล้วก็เพื่อนรักแล้วก็เจสัน ผู้ฆ่าอย่างเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ไอ้ จิมมี่พลังแห่งจิมมี่น้องโลลิมันอยู่ไหนกูจะส่ง ไอ้นั่นมาจัดการแกแล้วก็ ไอ้ปื๊ดนะ ไอ้ปื๊ด จาก AD fuck you นะ ถ้าแกหามันมาไม่ได้ ฉันจะฆ่าแก ตรงนี้มันไม่ใช่ โอ้ fuck โอ้ฉันขอโทษ แล้วหลังจากนั้นนั่นแหละทำไมถึงผมยังอยู่ใช่ไหม เพราะว่าอยู่ดีๆเขาก็เสกยาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ผมเห็นอยู่ตัวนี้ผมเป็นวิญญาณ แล้วมันก็เสกแบบนี้ขึ้นมาแล้วมันก็เอายาโง่นี่มาแทงผม นี่มึงทำเตียอะไรออกไป กูเห็นหน้าพระอินทร์แล้วกูหมั่นไส้มึง เอานี่กูช่วยมึงแล้วช่วยกูทำไมกูอยากตายจริงๆ ฉันไม่อยากให้แกตายนะ แล้วฉันจะบอกให้ น้องโลลิชื่อว่านิดจัง แล้วก็ไอ้ปื๊ดเคอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เพื่อนแก แล้วก็อะไรก็ไม่รู้อีกคนนึงนะ แกต้องเอาหามันมาให้ได้ อมอยู่หน้าปากซอยตลาดมืดแล้วอีกคนนึง น้องโลลิเขาไม่ใช่น้องโลลิของฉันแหละ เขาเป็นน้องโลลิของ FBI เขาเป็นนักฆ่าด้วยนะโอเค ฉันก็แค่ไปเห็นเขา แล้วเขาก็บอกว่าเป็นเพื่อน แล้วกูก็เตะหน้ามัน แล้วมันก็ไล่กูอยู่ เอาไปฆ่ามันก็ดีแล้วนะ จริงเหรอน้องโลลินั่นน่ะนะ ไปฆ่ามันเถอะ โอ้ย เออ ก็ได้ ได้ ได้ แล้วก็แฟนแกด้วยนะ เออ ผัวกูนี่มันน่ารำคาญมาก มันไล่กูออกจากบ้านแถมแม่งเอาแต่แดกเหล้า ภาระของกูเลย โอ้โห มึงให้ค่าขนาดนั้น ก็นั่นแหละ อยู่ซอยตลาดมืด แล้วก็นะ แล้วก็ตึกคอนโดกูเลย มันก็ไปหาชีวิตซะ แล้วก็อะไรอีกหลายอย่าง มันก็จะอยู่รวมกันก็ <coughs> อยู่ประเทศรัสเซียแล้วก็จีนนะ เอ้ย ไม่ใช่ ญี่ปุ่นแล้วก็จีนนะ เฮ้ย ไม่ใช่ โอ๊ย ญี่ปุ่นแล้วก็รัสเซียนะ แกจะไปไหวหรือเปล่า ไอ้น้องโลลิโง่นั่นน่ะ เฮ้ย สงสัย ก็ใช่ไง กูเพิ่งเห็นมันแค่ 5 ปีที่แล้ว โอ้โห นั่นแหละ เพราะฉะนั้นมึงอย่าฆ่ากูเลย โอเค ถ้าแกคุยกับฉันแบบนี้แล้วนะก็ โอเค งั้นฉันจะเอายาอันนี้มา แล้วฉันก็จะแทงใส่มีดของฉัน แกจะทำอะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวก็ค่อยรู้ทีหลัง มันไม่ใช่ยาอะไรหรอก แต่มันแค่ฉีดไม่โดน อยู่นิ่งๆ แทงได้แล้วจบ กูแทงได้แล้วนะสมมุติ โอเค โอเค เอาละ ตอนนี้กูแทงมีดไอ้นั่นเสร็จแล้ว แล้วนี่คือ นั่นคือมีดอันสุดท้ายของผม แล้วผมจะแทงไปที่หน้าคุณ แล้วก็ เอาล่ะ แกจะต้องสลบแล้วนะ กูจะไม่สลบ อะไร กูจะหยุดมีดมึง นั่นแหละ ผมก็เกือบจะจัดการมันได้ แต่ว่าไอ้ที่รู้คือกูแขนหักไง นั่นแหละ ผมเลยไม่สามารถจัดการมันได้นอกจากกูขอโทษ แต่ขอโทษยังไม่ขาดคำ มีดก็กระเด็นใส่หน้าไอ้เหี้ยนั่นแล้ว แล้วไอ้เหี้ยนั่นก็บอกว่า มึงทำเหี้ยอะไรลงไป แล้วผมก็ตื่นจากพยาบาลแล้ว แล้วที่เหลือก็นั่นแหละ ผมกำลัง ผมก็นะ <coughs> ก็นี่คือเหตุการณ์ของผม ในชีวิตครั้งแรกที่เป็นเหตุการณ์ที่เหี้ยแล้วก็ควยที่สุดในชีวิตของผมเลย ผมรู้สึกเกลียดชีวิตตัวเองแล้วก็อยากฆ่าตัวเองมากเลย โอเค อุ๊ย โอ๊ย เอาละ โอเค บ๊ายบายครับ <coughs> ลืมไปผมติดโควิดอะ <coughs> หมอรัสเซียแมน ฉันไม่อยากกบแกเลย แต่แกช่วยมาที่ช่องฉันให้หน่อย เพราะว่ากูกำลังจะตาย อ้ว